รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
มาดูก่อนบ่ายคลายเครียดมุกปีนั่นเนี่ยเชิญยิ้มเชิญหาจะอยู่จนเป็นตำนานสร้างความสำราญสุขสันต์หรรษารุ่นใหม่รุ่นใหญ่ยังเก่ามุกไม่มีเก่าเขย่าลีลาเน้นเน้นเล่นให้ทุกตับเชิญชมเลยครับหาแน่แม่จ๋า ก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดจะเหงาจะเศร้าจะเครียดคลายความซีเรียสได้ทุกเวลาก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายจะคลายความเครียดให้หายซีเรียส เพื่อคุณได้หา
นี่ทำไมต้องฉีดทั่วด้วยเพราะอะไรคะ
อ้าวลูกค้าจะได้มั่นใจในสินค้าออโต้แบกของเราไง
ว่าสะอาดถูกหลักอนามัย
ถูกต้องค่ะ
นี่เชื่อไหมขวดนี่เป็นขวดที่เก้าแล้วนะคะที่ฉีดเนี่ย แล้วที่สำคัญฉันได้ตื่นขึ้นมาฉีดตั้งแต่ตีสี่จนถึงปัจจุบันนี้แหละค่ะ
ก็ดีแล้วแหม
โดย
ทำไป
โดยเฉพาะที่มือเนี่ยค่ะ ฉีดแล้วฉีดอีกฉีดจนลายมือหายไปหมดแล้วค่ะ
ยังว่าแกดูไม่มีอนาคตเลยนะ
อันนี้ด่าใช่ไหมคะ
ด่าค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ออโต้แบกศูนย์บริการซ่อมบำรุงรถยนต์ครบวงจรด้วยช่างมืออาชีพมาตรฐานญี่ปุ่นยินดีรับใช้ค่ะ
โอ้ยินดีมากๆเลยนะครับก่อนอื่นนะครับผมก็ต้องขอแนะนำตัวนะครับ
ค่ะ
ผมชื่อบันเทิงนะครับผมทำรายการตะเวนร้านดังนะฮะ
ค่ะ
และสำหรับวันนี้นะฮะผมก็จะมาถ่ายอะไรบ้าเลย อะไรของแกเนี่ยไอ้ปั้น
ก็จะเอาแววตาสื่อกับลูกค้าไงครับ
อ๋อที่จะถ่ายลูกตาฉัน
ใช่ครับ
จะบ้าหรือเปล่านี่ถ่ายทำนี่รายการมันต้องเห็นกว้างๆสินค้าเนี่ยมันต้องเห็นไปด้วยเข้าใจไหม
ครับ
นู่นไปถ่ายไกลๆ
ถ่ายใกล้ๆนะครับ
ไปไกลๆ
ครับผม
เออ นะครับแล้ววันนี้นะฮะผมบันเทิงนะฮะก็จะมาไกลไปเปล่านะฮะ มึงไกลไปเปล่า
ก็มันซูซูมได้ไงซูม
อ๋อจะกดซูม
ครับ
อืมเอามาตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวผ่านนี่ผ่านหลังพี่แล้วก็ไปเห็นคุณเขาด้วยเข้าใจไหมแต่ถอยไปหน่อยก็อย่าไปยืนใกล้ๆกินเนื้อกินตัวเหม็นกุ้งเหม็นปลาอะไรไปหมดเลย
อ๋อได้ครับ
เออผมขอแนะนำตัวนะครับผมชื่อบันเทิงนะครับ
อ่า
ทำรายการตะเวนร้านดังนะฮะ
อ๋อแล้วจะรับสินค้าอะไรของเราดีคะ
คือต้องบอกก่อนนะฮะวันนี้ผมมาถ่ายทำรายการที่ร้านนี้นะฮะก็คือเอ่อเพื่อโปรโมทร้านนะครับ
โอ๊ยตายแล้ว ยังไงเหรอคะ
อยากจะมาสัมภาษณ์ไปโปรโมทให้อะฮะ
โอ๊ย
สัมภาษณ์เหรอคะ
โอ๊ย
ถ้าพูดถึงสัมภาษณ์แล้วก็สัมภาษณ์ฉันได้เลยค่ะฉันได้รู้หมดเลยในร้านนี้ตั้งแต่สักกระเบือยันเรือรบเลยค่ะไม่รู้อยู่อย่างเดียวคือเรื่องของตัวเองอะ
เออแล้วไม่ทราบคุณเป็นใครครับเนี่ย
เออเป็นจะจะ
อ๋อนี่ก็เป็นลูกจ้างตัวน้อยๆไร้ค่าค่ะ
อ๋อไม่ทราบว่าคุณเป็นใครครับ
ดิฉันกุ้งพลอยเป็นผู้จัดการร้านค่ะ
โอ้ชื่อแปลกดีนะฮะ
ครับ
ชื่อกุ้งพลอยอย่าว่าแต่ชื่อแปลกเลยนะฮะนี่ถ้าไม่ติดแมสเปิดแมสออกมาคุณก็คงจะหน้าแปลกด้วยใช่ไหมครับเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
เออ
นี่คุณอำฉันเหรอคะ
โอ้โหหยอกเล่นครับเอ่อคุณกุ้งพลอยเจอคุณกุ้งพลอยก็ดีนะฮะเดี๋ยวผมจะทำรายการเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทำสัมภาษณ์คุณนะฮะ
ค่ะ
เพื่อจะเอาไปโปรโมทร้านว่าที่ร้านออโต้แบกเนี่ยมีอะไรกันบ้าง
โปรโมท อุ้ยได้เลยค่ะ
นะครับพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
เอาเลยไหมฮะ
พอเอาเลยค่ะ
โอเคโอเคเอาเอ้ยไอ้ปั้น
ครับผม
ไปนับตรงนู้น นับ ห้าสี่สามสองพอเสร็จปุ๊บแล้วซูมเข้าหน้าคุณกุ้งพลอยเลย
อ๋อห้าสี่สามสองแล้วซูมเข้าหน้าคุณกุ้งพลอยนะครับ
พร้อมนะ
ครับผม
ค่ะ
นับมา
เออคุณบันเทิงครับ
ทำไมฮะ
ผมขอย้ายที่ตั้งกล้องได้ไหมครับ
เฮ้ยคุณนั่งตรงนั้นก็ดีแล้วนี่
นั่งตรงนี้ผมอายครับ
อายใครเล่า
มันโดนล้อครับ
เฮ้ยเน้นๆอย่างนี้ พร้อม
ห้าสี่สามสอง action
สวัสดีครับนะครับผมบันเทิงนะครับมาพบกับท่านอีกแล้วนะฮะกับรายการตะเวนร้านดัง และตอนนี้นะครับผมก็ยืนอยู่กับคุณกุ้งพลอยนะครับซึ่งเป็นผู้จัดการร้านนะฮะขอสอบถามนิดนึงคุณกุ้งพลอยที่ร้านออโต้แบกนี่นะฮะมีสินค้าอะไรบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ ก็มียางรถ แบตเตอรี่ โช้คอัพน้ำมันเครื่อง พี ที แมกนีตรอน และน้ำมันเครื่องเอนิออสผ้าเบรกและอุปกรณ์ตกแต่งรถยนต์ เช่นที่หุ้มพวงมาลัยใบปัดน้ำฝนพรมปูพื้นนะคะ
โอ้โหยอดเยี่ยมเลยครับคุณผู้ชมเป็นยังไงนะครับสุดยอดจริงๆเลยนะฮะพิเศษสุดๆเลยนะครับเนี่ย
ค่ะ โอ้ใช่เลยค่ะ นี่แล้วร้านเราเนี่ยยังมีสิทธิพิเศษอีกหลายอย่างเลยนะคะ
สิทธิพิเศษที่คุณกุ้งพลอยพูดมานี่มันมีอะไรบ้างครับ
ก็มี หนึ่ง ผ่อนสบายๆ ศูนย์เปอร์เซ็นต์
อ่า
สอง แคมเปญอยู่ดีมีสุขร่วมกับปั๊ม พี ที ชิงคูปองน้ำมันทุกเดือนเดือนละ สามหมื่น บาท และลุ้นรางวัลใหญ่ปลายปีมูลค่าอีก หกแสน บาท สาม แต้ม พี ที Max Card ใช้เป็นส่วนลดได้ สี่ สมาชิก พี ที Max Card รับแต้มคูณสองในเดือนเกิดค่ะ
โอ้โห สุดยอดจริงๆเลยถ้าอย่างนั้นผมขอสมัครเลยนะครับสมัคร พี ที Max Card แล้วก็รับแต้มได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ
เอ่อเอ่อคุณกุ้งพลอยครับถ้าไม่รบกวนคุณเกินไปแล้วนะผมจะขอ
อันนี้ ค่ะ
insert หน่อยได้ไหมฮะ
insert อุ๊ย insert คืออะไรคะคะอินเทอร์เน็ตหรือเปล่าคะ
insert หมายความว่าของแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นเดี๋ยวผมจะถ่ายออกมาให้ดูดีแล้วก็สวยงามเลยนะฮะ
ได้เลยค่ะ เชิญเลยค่ะได้
นะฮะได้ได้ได้อ่ะไอ้ปั้น
ครับผม
insert เลยเริ่มจากแม็กแม็กแม็กอะไรเนี่ยเอาให้หมดเลย
นี่ครับแม็กอันนี้รับรองใส่ แซด โฟร์ ไม่สะเทินน้ำ
เออ
อืม
อ้าว
คุณบันเทิงคะ
ครับผม
พอดีเออถ้าดิฉันอยากเป็นดาราค่ะ ต้องทำยังไงบ้างคะ
คุณเป็นดารา อุ้ย คุณอยากเป็นดาราเหรอฮะ
ค่ะ
แต่ผมจะบอกคุณตรงๆเลยนะฮะคือผมทำรายการนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
มันไม่เกี่ยวกับพวกปั้นดารานักร้องนักแสดง
ว้า
แต่ถ้าคุณอยากเป็นจริงๆนะฮะผมมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งนะฮะคนนี้
อุ้ยจริงเหรอคะ
ครับ
ฉันอยากเข้าวงค่ะ
วงการนะฮะ
วง
โอ้ย
เป็นดาราเขาอะค่ะ
คุณอยากเป็นดารา
ค่ะ
เฮ้ย
ใครอะ
เขาอยากเป็นดารา
ใครจะมา
ค่ะ
เอางี้ถ้าคุณอยากเป็นดาราขอขอ test นิดหนึ่งแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งขอ test ขอ
ค่ะ
test
เอาบทอะไร
พอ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  ทำไมเดินอย่างนี้ล่ะฮะ
เป็นเบาหวานเบาหวานค่ะ
แล้วจะไปเป็นดาราได้ไงเบาหวานอะ
เอาก็เป็นเบาหวานด้วยเป็นดาราด้วยจะแถมให้ไงคะ
เออไหนลองทำตาทำตา อ่าเปิดนิดนึงก็ได้เดี๋ยวผมยืนไกลๆเดี๋ยวไกลๆอ่า
ได้นะ เออ
พูดเดี๋ยวผมพากแล้วคุณพูดนะ
ครับ
<laughs> มิสเตอร์หลุย มิสเตอร์หลุย you very bad you get that ลองกอง
อะไร อะไรลองฟัง
ลองกองหมายว่าเอา
หน้านี้มีแต่มายงชิด
คุณต้องทำ lip sync ตามด้วยสิ
อ๋อปากต้องให้ตรง
เออลองดูนะ
ได้ครับ
โอ้ย
มิสเตอร์หลุย I want this now I want this now I want this
Now
ยัง ยัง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 โอเคใส่แมสดีกว่าใส่แมสใส่แมส แล้วคุณทำเสียงเนี่ยเออ เออ โอเคเป็นหมาเฝ้าบ้านได้ได้ได้
จำไม่ผิดมิสเตอร์ออโต้ พระเอกหนังเรื่องไททานิกภาคพิสดาร I love you I love you
ขอโทษนะคะ
อะไร
เจ๊แพรเป็นผู้จัดละครใช่ไหมคะ
ใช่อ่ะฉันเนี่ยผู้จัดละครชื่อดัง
ขอโทษเป็นผู้จัดละครแล้วเป็นหัวหน้า
ผู้จัดอย่าง
เอออยากเป็นดาราค่ะ
ใช่ค่ะยังไงกุ้งพลอยฝากตัวด้วยนะคะ
อยากเป็นดาราก็ไม่ยากแต่เธอต้องมีพื้นฐานการแสดงซะก่อน
ค่ะ
อุ้ยได้หมดแหละ
ว้าย สบายเลยค่ะงั้นเดี๋ยวจะเล่น love scene ให้ดูนะคะ
อ่ะอ่ะ
จูบปาก
เดี๋ยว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 นี่เธอ
ค่ะ
หนังของฉันละครของฉันเนี่ยนะไม่ใช่ละครแบบนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ละครรักหวานชื่น
ละครอะไรล่ะคะ
อ้าว
เป็นละครบู๊
อุ้ยโป๊โป๊ขนาดไหนคะ
คิวบูใช้ได้
โอ้โหขนาดไหนถามระเบิดภูเขา เผากระท่อม
ไม่ยากเลยคะแล้วจะให้พวกฉันเป็นตัวอะไรคะ
เออ
อ๋อตอนนี้นักแสดงเรามีครบหมดแล้ว เธอสองคนเธอเป็น
ค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวนางเอกเลย
โอ้ยฉันเป็นนางเอกได้ไหมคะ
ฮะ
นางรอง
มัน นางรองก็เป็นน้ำตกก็สิ
เออเรือน้ำตกสาริกานางรอง
ใช่เหรอ
ไม่ตกลงมียังพระเอกนางเอกอะไร
พระเอกนางเอกมีแล้ว
แล้วขาดอะไรอะ
โอ้ย
ยังขาดอยู่เพราะมันต้องระเบิดภูเนี่ยเธอเป็นภูเขา
อะไรอะ ภูเขา
ภูเขา
เดี๋ยวนางเอกฉันจะมาแล้ว
พี่แพรเอามาแคสที่นี่เลยใช่ไหม
เอามาแค่ที่นี่เลยเดี๋ยวเรามาซ้อมบทกันที่นี่เลย
ได้ได้ได้ ที่จะทำเรื่องใหม่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ได้ได้ได้เอานั่นไงน้องมาแล้วนะ
ลาวนี่ ว่าเนี่ยนี่นางเอกเรา
หินลาว
ดูดิดูทำทุเรศทุลัง ดูทำไปได้
ตายแล้ว
เป็นนางเอกก็แบบเนี่ยทำไม
โอ้โห
ลืมคำมันละสัญญาออกว่าลืมคำมันละสัญญาออกว่า
หลังโม
คิดมาอุราช้ำหนัก หัวรักเนี่ย อะไรเนี่ย
เข้าไปใกล้เขาสิ
ว้าว
โอ้โหนี่
น่ากลัวทั้งซ้ายทั้งขวา
โอ้
โอ๊ย
โหมาเต้นอะไรเกะกะหน้าร้านฉันยะ
แล้วเธอมายืนเกะกะอะไรตรงนี้ฉันเป็นนางเอกของเรื่องนี้
อุ้ยบอกที่เราเป็นใครบอกเขาไปสิเราผู้จัดการ
ฉันเป็นผู้จัดการร้านนี้อะ
อุ้ย
ออกไป
ออกต้องออกไปเหรอคะฉันฉันมาทำการแสดงที่นี่ค่ะเจ๊แพร
เนี่ยจะออกไป จะออกไปได้ไงเนี่ยนางเอกน้องออนซอน
สวยก็ตั้งเยอะ
อ่ะ
พระเอกนางเอกมาพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเริ่มซ้อมบทกันเลยดีกว่า
ได้เลยพี่
หนังหนังใหม่หนังใหม่
หนังใหม่ฮะ
หนังใหม่
เออ
อ่าแล้วพี่ตั้งชื่อเรื่องยัง
ยังนะสิเธอ
เอ่อเอ่อคุณกุ้งพลอยครับ
ค่ะ
จะรังเกียจไหมฮะถ้าผมจะใช้ชื่อร้านนี้ไปตั้งชื่อเป็นหนังด้วย
รังเกียจ
เฮ้ย
ไม่รังเกียจค่ะยินดี
โชว์ร้านเรา
งั้นใช้ชื่อนี้เลยครับ
ชื่ออะไร
ชื่ออะไรครับ
มนุรักออโต้แบท
ชอบชอบชอบ
โอเคนะครับ
ดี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 
หมดพี่วางตัวเลยครับ
จะได้ดูไอ้หนังเราดูดีด้วย
ได้เลยฮะ
อ่ะวางตัวเลยพระเอกนางเอกนี่ภูเขา
ภูเขาต้องทำไงล่ะคะ
เธอไปย่อตัวเป็นภูเขา โน่นตรงโน้นตรงโน้นตรงโน้นก้มลงก้มลงก้มลง
แล้วหนูล่ะคะ
อ่ะเธอไปยืนเป็นกระท่อมตรงโน้น
ยังไงทำทำไงกระท่อม
นี่ก็กระท่อมมีหลังคา เออเช่นนั้นเช่นนั้น
นี่กระท่อมหรือศาลพระภูมิ
ดีดีดีนั่นแหละปั้นโอเค
แล้วยังไงต่อคะเจ๊แพร
ย่อๆลง
อ่ะนางเอกไปนั่งบนภูเขา
เดี๋ยวไปนั่งเลยนะคะ
ได้ได้ลูก
โอเคค่ะ
อันนี้ชะง่อนใช่ไหม
ได้ค่ะ
เออไป
อันนี้นั่งมอไซค์
ไปเลย
เออ
โอ้ย
นางเอกบ้าป่ะเนี่ย
โอ้ อะไรมาขี่อะไรเนี่ยฉันเป็นภูเขา
ภูเขาไม่ใช่ม้าไม่ใช่มอเตอร์ไซค์
อ๋อขอโทษที่
ต้องต้องนั่งสวยๆต้องนั่งสวยๆเออนางเอก
นั่งสวยๆนะคะเจ๊
นั่งเอาหน้าออกไปหากล้อง
นางเอกต้องสวย
อ่ะนั่งค่ะนั่งแล้ว
ครับ
แล้วก็พร่ำลำลำพึงลำพันบ่นหาพระเอก
เป็นภาษาอีสานเหรอ
พูดภาษาอีสานนะครับ
โอเค
โอเค
โอ้ยนอ ตอนนี้บักออโต้อยู่ใส่ละดอถ่ากะโดนดนแดดกะฮ้อนฮ้อน
เดี๋ยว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 อะไรอะไรรักออโต้แบทหรือผาแดงนางไอ่วะเนี่ย
ผสมผสม
แต่ไปถ่ายที่อีสาน
เอาถ่ายที่อีสาน
นางเอกเป็นคนอีสานนะครับ
ว่าวเจ้าว่าวได้อยู่ป่ะ
ว่า
ว่าวได้ค่ะแล้วพี่ว่าวได้ไหมคะ
ว่าวได้ว่าวได้แล้วเจ้าว่าวป่ะ
ว่าวค่ะ
ใช้ใช้อะไรว่าว
แค่ปากว่าวจ้ะ
อุ้ยดีนะบางคนใช้
เฮ้ยอ่านั่งลงนั่งลง
Action
โอ้ยเนาะ มือนี่บักออโต้คือดนแท้เนาะถากะโดนดนอแดดกะฮ้อนฮ้อนเออเออ
ไม่รู้เรื่องใช่ไหม
โอ้ย
เป็นอย่างน่ะ
หมดกัด
หมดกัด
อุ้ยหมดกัดกระบวมแล้วเนี่ย
เป็นเวลาเดียว
โอ้มีมดเหรอครับโทษครับ
นั่นแน่นั่นแน่
ไม่ต้องเข้าไปแล้วใครจะถ่ายแล้วมึงเข้าไปนะ
นึกว่านักแสดงโดนมดกัดครับไปดูแลให้ครับ
ภาพเสียหมด
เมื่อเมื่อกี้ที่เมื่อกี้ที่ตบเขาอินเสิร์ตทันหรือเปล่าคะ
มีหลัง
ทัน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 
อ๋อทันนะโอเค
ไม่ทัน แสดงว่าหมันไส้
Action
โอ้ยเนาะ มือนี่บักออโต้คือดนแท้
ในขณะนั้นเองพระเอกก็รีบวิ่งเข้ามาเพื่อจะขอโทษนางเอก
ทากันเนาะ
ไป
วิ่งมา วิ่งมาอ่ะ นั่งบนภูเขา พลอดรักกัน
พูดพูดมาด้วยพูด
พูดด้วย พูดด้วยอะไรอะไร
นั่งสองคนแล้วมันหนักค่ะ
อ่าแล้วเล่นเป็นตัวอะไร
โอ้โหไม่มีความอด
ทีละคนได้ไหมอะ
แล้วเธอเล่นเป็นตัวอะไร
ภูเขา
เออ
ภูเขาบ่นได้เหรอ
เขาต้องนั่งสองคน
เออนั่งสองคนเอาก้มไป
นั่งไปก่อน
เอาเอานั่งพร้อมกันนะนับหนึ่งสองสาม
อ่ะนั่ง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 หนึ่งสองสามเอ้า พระเอกไม่ฟังเสียงแล้วครับด้วยด้วยความคิดถึงนางเอกเข้ารูปไล้แล้วก็จูบกันอย่างเมามันทันใดนั้นไอ้ชายชู้ซึ่งแอบดูอยู่ที่พุ่มไม้
พระเอกสปีก
มันทนไม่ได้ไอ้ชายชู้วิ่งเอามีดมาแทงพระเอกวิ่ง
ใคร
วิ่งเฮ้ย วิ่งเฮ้ย อะ
ไอ้ปั้น
เฮ้ยเฮ้ยมองใครอะ
อะ
แกละ
ให้ผม
เป็นชายชู้วิ่งเอามีดมาแทงพระเอก
โอ้ยไม่ได้หรอกครับศีลข้อสามผมไม่เคยผิดเลยครับ ให้ผม
เป็นชายชู้วิ่งเอามีดมาแทงพระเอก
โอ้ยไม่ได้หรอกครับศีลข้อสามผมไม่เคยผิดเลยครับ
โอ้โหตายแล้วไอ้ธรรมะธรรมโมศีลข้อสามเขาว่าไง
ห้ามเป็นชู้ครับ
แล้วเคยเป็นชู้ป่ะ
ผมไม่เคยเป็นชู้ครับ
เคยมีชู้ป่ะ
มีครับ ให้ให้ผมเล่นครับ
เดี๋ยวพี่ถ่ายให้
พี่พี่เทิงถ่ายให้ผมครับ
เอาพี่เทิงเทิง
ถึงเวลาแจ้งเกิดแล้วน้อง
ครับพี่
โชคดีนะ
ครับ
มี
โด่งดังแล้วจะได้ไปจากพี่ทันที
เอ้าโด่งดังจะได้ไม่ไปจากพี่สิครับ
เออไปไปได้ดีเหอะ
ไม่ห่วงมันเหรอ เอา
ผมอยากอยู่ร้องคาราโอเกะกับพี่ทุกวันครับ
อืมไปขายปลาขายกุ้งเถอะ
เอา
Action
ชายชู้ วิ่งเอามีดมาแทงพระเอกทันที
โอ๊ย
เอ้ย เอ้ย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 โอ้โอ้ โอ้ย ตัวใหญ่ขนาดนี้แทงผิดอีกเหรอ
มันหลบครับมันมีวิชาครับ
เอาลูกบ้าเนี่ย
เอา
แล้วหน้าก็ไม่ได้กล้องเลยกล้องอยู่ข้างหลังนู่น
บางเห็นแต่ท้ายทอย
เออ
มองไม่เห็นหน้าครับ
แล้วอย่างนี้คน
เวลาไปแทงมองกล้องด้วยดิว่ามันอยู่มัน
เมื่อไหร่คนจะจำได้อะ
มองอยู่ด้วยว่ามุมไหน
อ๋อ
เออดูด้วย
ครับได้ครับ
เออ
นะออม
ทันใดนั้นชายชู้ก็วิ่งเอามีดมาแทงพระเอก Action
โอ๊ย
เฮ้ยเอ้ย โอ้โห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  มีแทงแทงข้างหลังเงี้ย
เอาก็ให้มองกล้องเลยครับ
ขนาดแทงข้างหลังเหรอ
เออก็ซื่อเกินไป แทง ไม่ต้องมองหรอกหันไปทางนู้นแต่ว่าแทงให้มันเป็นจังหวะหน่อย
เออ
อ๋อแทงแทงให้เป็นจังหวะ
ใช่ไหมพี่
ใช่ถูกต้องอ้าว
โอเคครับ
เล่นให้เป็นจังหวะหน่อยอ้าว
ครับ
action
ไป เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
โอ้โห
เตะสูงมากเลย อะไรพี่
เป็นอะไรเนี่ย
ก็บอกให้แทงให้เป็นจังหวะไงครับ
นั่นไงไม่น่าไปปูให้มันเลยบันเทิง
เป็นจังหวะคือเข้าไปแล้วก็หนึ่งสองแล้วปักปั๊บไหม
ต่อ
ไม่ใช่อยู่ๆพรวดพลาดแทงเข้าใจไหม
ครับผม
เอาใหม่นะ แล้วอย่าแทงผิดล่ะตัวนู้นผู้หญิงแทงไอ้ตัวชายนี่
แล้วนางเอกแทงได้ตอนไหนครับ
เออ เดี๋ยวค่อยว่ากันตรงนั้นนะ
เดี๋ยวตรงนั้นค่อยว่ากัน
เดี๋ยวเขียนบทให้
จ้องจะแทงจาก
เดี๋ยวเดี๋ยวตบเมื่อกี้ได้อินเสิร์ตไหมคะ
ดินเสิร์ตไปแล้ว
เอางี้ดีกว่า ตัดไปเลยฉากนี้ตัดไปเลยเดี๋ยวเขามาเก็บทีหลัง
เอาแล้วฉากไหนพี่
เอางี้เอาระเบิดภูเขาเผากระท่อมเลย
เอาตัดฉากพระเอกนางเอกไปก่อน
อ่ะ
เอาเขาระเบิดภูเขาเผากระท่อม
ถูกต้อง
แล้วมีขาดอะไรบ้างเนี่ย มีอะไร
แล้วก็มี
ผมไม่ได้ถ่ายพี่ ถามคุยกับพี่
เอาก็ภูเขาก็กระท่อมไง
เอาระเบิดนะ
ระเบิดนี่ไง
ระเบิดมี
ภูเขากระท่อมอยู่ด้วยกัน
เกสเอา
ครับ
อ่านี่พระเอกนางเอกมา ออก อ่ะมัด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 แล้วก็ระเบิดภูเขาเผากระท่อมเอ้า
ระเบิดภูเขาเผากระท่อมตรงนี้
นี่ นี่
เดี๋ยวแป๊บนึงนะไอ้ป้านป้านถือไว้พี่หน่อย พร้อมไหม
ห้าสี่สามสอง action
ผมคนละพ่อ
ใช่
ผมพ่อคนจีนอยู่ฮ่องกงนี่พ่อเขาเป็นทิเบต
เป็น
ทิเบตทิเบตกับเวียดนาม
โอ้ทิเบตเหรอ
หนูเป็นลูกครึ่งค่ะ
หิมะกัดหน้าดินี่เหี่ยวไปหมดเลยลูก
คุณพ่อค่ะทำไมตาพูดเงี้ย
เฮ้ยตา
ตาลูกหลาน
ตาตา
ฮะ
ดูสิพอจะมีเมียได้ยัง
เฮ้ย เอาไปสอนลูกอะไร
คุณพ่ออย่าจับจ้วงจอดอย่างนี้สิคะ
อย่าจับพ่อบ่อยที่พ่อคันลูก
ฉันก็ผัวเก่าอีนางลำยองไง